คำว่าจิตตื่นของหลวงพ่อหมายถึงจิตซึ่งมันรู้สึกตัวขึ้นมารู้สึกกายรู้สึกใจ ไม่ไปหลงเพลิดเพลินอยู่ในโลกของความคิด ในโลกนี้หาคนที่ตื่นขึ้นมา ยากที่สุดนะ เราตื่นเฉพาะร่างกายแต่จิตใจไม่ตื่นหรอก นับตัวได้เลยนะในโลกนี้ ตอนแรกๆที่หลวงพ่อพูดอย่างนี้คนไม่เชื่อนะ หาว่าดูถูกเหยียดหยามซะอีก บอกถ้าไม่ตื่นแล้วจะขับรถมาวัดได้ยังไงนะไม่ตื่นแล้วจะทำมาหากินได้ยังไง มันตื่นแต่ร่างกายจิตใจไม่ตื่น จิตใจหลงไปในโลกของความคิดความฝันตลอดเวลา ความทุกข์ทั้งหลายและกิเลสทั้งหลายเนี่ยเกิดตอนที่ใจเราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดนั่นเองนะ นั้นจะคิดเพลินเพลินไปนะคิดดีๆขึ้นมามีความสุข คิดไม่ดีมีความทุกข์ขึ้นมา หลงไปอย่างนี้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราภาวนาจนใจเราตื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่ตื่นแบบแห้งแล้งด้วยนะ ตื่นออกมาจิตใจนี้นุ่มนวลอ่อนโยนจิตใจสว่างไสวมีความสุขมีความเบิกบานผุดขึ้นมาเอง ความสุขที่เราเคยรู้จักเนี่ยมันต้องเป็นความสุขที่มีสิ่งเร้ามีอะไรมายั่ว นะเช่นหนุ่มๆไปจีบสาวได้แล้วมีความสุขอะไรเงี้ยนะหรือว่าร่ำรวยขึ้นมามีความสุขนะได้อยู่กับคนนี้มีความสุขได้กินอันนี้มีความสุข ความสุขอย่างโลกโลกเป็นความสุขที่ต้องอาศัยสิ่งเร้าภายนอก แต่ถ้าเรามีสติขึ้นมาเรามีความสุขผุดขึ้นมาจากภายใน ความสุขขึ้นมาเอง ไม่ต้องทำอะไร ทันทีที่จิตหยุดความปรุงแต่งจิตก็มีความสุขผุดขึ้นมาเลย จิตที่มันทุกข์ทุกวันนี้เพราะมันปรุงไม่เลิก หลงไปในโลกของความปรุงแต่ง ให้เราคอยหัดรู้สึกนะรู้สึกอยู่ในกายรู้สึกอยู่ในใจ จนสติมันเกิด พอจำสภาวะของรูปธรรมของนามธรรมได้แม่นแล้วสติจะเกิดเอง ทันทีที่สติเกิดจิตจะตั้งมั่น จิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูมีสัมมาสมาธิ พอจิตเราตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ไม่ว่ากุศลหรืออกุศลทั้งหลายแหล่ ล้วนแต่เป็นของที่ผ่านมาแล้วผ่านไป เราเหมือนเรานั่งสบายๆนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในบ้านเรา เรามองออกไปทางประตูมองออกไปทางหน้าต่างเห็นคนเดินผ่านหน้าบ้าน เนี่ยความรู้สึกทั้งหลายความสุขความทุกข์กุศลอกุศลทั้งหลายเหมือนมันเดินผ่านหน้าบ้าน เราอยู่ในบ้านสบายๆไม่เดือดร้อนอะไรกับใครเขา สิ่งที่ผ่านหน้าบ้านเราบางทีก็เป็นของสวยของงามนะ บางทีก็เป็นของน่าเกลียดน่ากลัวนะเช่นหมาขี้เรื้อนวิ่งมาอะไรเงี้ยหมาบ้าวิ่งมานี่ผ่านหน้าบ้านไป อารมณ์ก็เหมือนกันนะอารมณ์บางทีก็อารมณ์ที่ดีบางทีก็อารมณ์ที่เลวผ่านมา แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ดีหรืออารมณ์ที่เลวเนี่ย นักปฏิบัติที่แท้จริงจะเหมือนคนที่นอนเล่นในบ้าน ไม่วิ่งตามไป ไม่ใช่เห็นสาวสวยเดินผ่านหน้าบ้านก็วิ่งตามเข้าไปนะเห็นหมาบ้าวิ่งมาก็วิ่งออกไปไล่ตีกับมัน ไม่จิตใจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจิตใจจะแค่เป็นคนรู้คนดู แล้วก็สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่แอบเข้ามาในบ้านเรา เหมือนผู้ร้ายไม่กล้าเข้าบ้านเจ้าของบ้านยังตื่นอยู่ ใจเราตื่นขึ้นมานะผู้ร้ายคือกิเลสมันเข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าใจเราหลับเมื่อไหร่นะมันย่องเข้ามาย่องเบาเบาจริงๆนะถ้าย่องเข้ามาไม่ทันรู้สึกหรอก กว่าจะรู้สึกตัวก็คือมันขึ้นมาขี่คอเรียบร้อยแล้ว งั้นให้คอยรู้สึกนะรู้สึก